ก็ ขอบคุณที่อยู่กับพวกหนูมาตั้งแต่ในบ้านจนถึงวันนี้ ทุกกำลังใจมีค่าสำหรับพวกเราทั้งสองคนมากๆ แล้วก็เราจะสัญญาว่าเราจะเป็นเด็กดี เราจะพัฒนาพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็ทำให้ทุกคนภูมิใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ ก้าวเข้าปีที่สามสามแล้วนะคะที่เราอยู่ด้วยกัน ก็เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่คิดว่า ไม่ร้อง ลูกค้าแกล้งเล่า เออขอบคุณมากที่ทำให้เราได้มายืนอยู่ตรงนี้ เหนื่อยว่าจะไม่ร้องบ้าบอ แบบ อย่างพี่เต๋าคชาที่เราเคยดูเขาในทีวี หนูยืนกับเขาแล้วอ่ะพี่ ขอบคุณอ่ะขอบคุณมากไม่คิดว่าเราจะขึ้นมายืนถึงตรงนี้ไม่คิดว่าวันนี้จะได้เห็นแบบนี้ ก็ ขอบคุณที่ทำให้หนูได้ยืนตรงนี้ได้มีเพื่อนยืนอยู่ด้วยกัน ได้มีพี่ๆน้องๆได้มีครอบครัว ที่มีคำว่า เอฟ เกิดขึ้นในชีวิต ขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
อ่ะเก็บเก็บรุ่นพี่ไว้ครับเก็บรุ่นพี่ไว้แล้วกัน พี่เต๋ามีอะไรจะพูดก่อนไหมครับ
ใครที่มีดอกไม้หรือของอะไรเนี่ย ถ้าจะมอบเดินมามอบได้เลยนะครับ
ได้เลย
คู่ใครคู่มันเลยนะฮะเพราะว่าถ้าไม่มีเดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปแล้ว
ใช่
ครับผม
อ่าโอเค
เดินมาเลยเดินมาเลย
เดี๋ยวต่อต่อของคู่คู่หนูเลยนะกันนะพี่นะ
คู่ผม
คู่ผมคู่ผม